ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับได้ยินเสียงอะไรแว่วๆไหมครับช่างชาโคราชนะครับหล่อมากนะครับนี่ครับช่างชาโคราชนะครับนี่นะครับหล่อเวอร์วังกะละมังทั้งเตกนะครับนี่จะไปดูมก่อนอันนี้นะครับคือวันนั้นได้ทําคลิปลงไปว่าลูก เร่งสูญญากาศของแฟนทอมสองร้อยนะครับที่ว่าขาดนะครับวันนี้ลูกเร่งมาแล้วนะครับนี่นะครับเดี๋ยวจะตอนนี้กําลังทําการประกอบนะครับกําลังจะทําการนี่คือทําการประกอบนะถอดข้าวปูออกมาล้างนะครับล้างตัวไดอะแฟมด้วยนะครับคือไดอะแฟมตัวนี้นะครับนี่นะครับถอดออกมาล้างมาเป่าทําความสะอาดนะครับแล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยนลูกเล่งสุญญากาศเนาะเป็นลูกเล่งสุญญากาศแต่ว่าเข็มเข็มลูกเล่งใช้เข็มมันเดิมนะครับแต่เพียงแต่ว่าเปลี่ยนลูกเล่งนะครับคือลูกเล่งอันนี้ก็คือมันมีรอยฉีกนะครับคือรอยฉีกนะครับก็คือนิดหน่อยก็มีนะครับก็ล้วนก็ล้วนได้นะครับนี่นะครับมันจะมีรอยฉีกเลยนะครับเป็นรอยฉีกเนี่ยนะครับก็คือนิดเดียวก็ล้วนได้นะครับ คือรอยฉีกขาดำกลยังาเื่อยกอลััง่ทกันนช่างกำลังทำการประกอบนะครับช่างก๊อบโดนสูงนะครับไปไห ไอแต,ตไอ่ไอตัวนี้นะผมไม่รู้ไม่รู้เหมือนก,กันมันมันเหมือนครับมันเหมือนกับไดอาแฟรมไอตัวเนี้ยแผ่นตัวเนี้ยเหมือนมันรั่วไหมเ <c oughs> ชิงเชิงไม่ไม่สนิทใช่ไหมอืมน่แหละผมก็กลัวตัวนี้จะมีส่วนเหมือนกันเพราะตัวนี้มันเป็นเอาไว้ดูดไงมันย่นอ่ามีรอยย่นนะนะแต่อันนี้คือเราแก้ไขเบื้องต้นไหมให้ก่อน ก็คือเปลี่ยนลูกเล่งไปนะครับก็คือลูกเล่งขาดนะครับก็เดี๋ยวจะทําการประกอบเข้ากับเครื่องแล้วก็เดี๋ยวจะลองสตาร์ทให้ดูนะครับว่าหายไหมครับไม่หายช่างหายนะครับผมแต่ผมมั่นใจเลยครับร้อยเปอร์เซ็นก็คือตัวนี้แหละครับนอกเสียจากแต่ว่าคันนี้ก็คือเมื่อกี้ถอดล้างกระบูก็คือไอ้ตรงลูกลอยเขาไปแปลงมาเนะปปาะลูกลอยไปแปลงมานะครับแก้ไายมา แก้ไขมาครับคือลูกลอยนะครับแต่ก็คือก็ไปวัดระดับน้ํามันก็น้ํามันก็อยู่ครึ่งถ้วยอยู่นะครับก็ก็ก็พอได้นะครับน้ํามันก็ยังพอได้ไม่ถือว่าน้อยเกินไปนะครับก็อยู่ในระดับที่ว่าถ้าจะให้ดีก็ต้องเติมถ้วยหน่อยเนาะใช่ไหมอ่าต้องเติมถ้วยแต่นี่ก็คือเกินครึ่งถ้วยมาครับนิดนึงนะครับก็พอได้ ก็ได้อยู่นะครับแต่ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะทําการประกอบเข้ากับตัวเครื่องแล้วก็เดี๋ยวจะสตาร์ทเทสให้ดูแล้วก็จะปรับจูนดูนะครับก็คือมาตรฐานก็คืออากาศของคาบูก็จะอยู่ที่กี่รอบพี่ครับสองรอบครึ่งไหมหรือว่าสองรอบประมาณรอบครึ่งสองรอบนะครับประมาณนี้นะครับรอบครึ่งหรือสองรอบนะครับเดี๋ยวก็จะทําการลองปรับจูนดูนะครับว่าได้หายไหมนะครับ เดี๋ยวรอประกอบเสร็จนะครับเดี๋ยวจะเทสให้ดูนะครับแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอประกอบเข้ากับเครื่องก่อนเดี๋ยวก็จะมารอลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับอ่านะครับนี่นะครับก็คือประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือตอนนี้เรามาลองสตาร์ทดูนะครับก่อนมาก็คือลูกค้าแจ้งว่าเวลาสตาร์ทเนี่ยต้องดึงโช๊คทุกครั้งนะครับ ถ้าไม่ดึงก็คือจะสตาร์ทไม่ติดนะครับแต่ตอนนี้ก็คือพอทําการเปลี่ยนไปแล้วนะครับอันนี้ผมจะให้ดูนะครับว่าผมไม่ได้ดึงโชคเลยนะครับก็คือน,นี่นะครับโชคก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับนี่ถ้าดึงโชคก็จะจะดึงออกมาแบบนี้นะเห็นไหมเห็นะครับแต่นี่ผมติดนะครับอันนี้ันีนี้ดึงดึงดึงนะครับนี่ดึงโชค ่านี่ดึงแต่นี่ปิดอ่าปิดไว้นะครับดันปิดไว้นะครับมาดูนะครับว่าจะสตาร์ทต,ติดง่ายไหมครับอ่าติดแล้วนะครับนี่นะครับก็คือ นะครับก็คือถ้าเป็นสุญญากาศเนี่ยรอบมันก็จะลงประมาณนี้นะครับไม่ถือว่ารอบค้างนะครับก็ถือว่าปกตินะครับอ่าือว่าปกตินะครับถ้าอย่างงี้นะครับมาดูกันนะครับว่าตัวนี้จะเปิดกี่รอบนะครับเปิดอากาศกี่รอบนะครับ ผมจะบอกเลยนะครับก็คืออ่าเราปิดไปก่อนนะครับอ่าปิดแล้วนะครับอันนี้ผมปิดสุดแล้วนะครับก็คือดูนะครับว่าอันนี้สีฟ้านะครับถ้าสีฟ้ามาอีกรอบนึงก็คือก้นครบนึงรอบนะครับ อันนี้นะครับมาแล้วครับหนึ่งรอบนี่หนึ่งรอบนะครับก็คือเราจะลองเปิดประมาณรอบครึ่งอ่าก็ประมาณนี้นะครับับลองสตาร์ทดูดูอ่านี่นะครับเปิดรอบครึ่งนะครับหรือจะเอารอบไกลนิดๆก็ได้รอบครึ่งนะครับหรือจะเอาอ่าประมาณเนี้ยนะครับ ก็รอบครึ่งแล้วก็ไปอีกนิดนึงนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับไม่ต้องดึงโช๊คนะครับถ้าดึงอันนี้ถ้าดึงโช๊กจะเล็กเลยนะครับถ้าดึงโช๊กเล็กน,นะครับ ลองลองลองเล่งอีกนิดนึงได้ไหมกลับมาจากตอนกลับมาจากห้าเครื่องติดโยนเล่งต่อเจ้องพี่เพิ่มโค้ชจะดึงจะดึงไม่ค่อยดับอ่าคือจะเล่งอ่าจะเล่งอ่าแต่เมื่อกี้ดึงเล่งเลยดึงอะไรเล็งแต่เนี้ยพี่พี่พี่ตอนนี้เหมือนเหมือนรอบมันจะสวิงหน่อยนึงพี่หมุนหมุนเข้าไปหน่อยแต่ผมจะผมจะลดปิดปิดปิดอากาศนิดนึงเร่งเร่งให้ ถ้าปรับอากาศใหม่หรือปรับให้มันได้เพื่อมันก็จะไปมีผลในเรื่องคือเวลาสมมติน้ำม,มันลงในกันมันต้องอใ,ชใช้สำหรับดึงโชค๊คแต่นี่คือมันสมบูรณ์สมอู่ร็จแล้วคือตอนแรกลูกค้ามาก็คือตอ,ตอนเช้าตอนเช้ามาจะดึงโช๊ตลอดออนี่นะครับผมบอกแล้วนะครับก็คือมีส่วนนะครับคือลูกเร่งสุญญากาศนะครับก็คืออากาศมันสามารถรั่วได้ ดูลิงสุญญากาศนะครับนี่นะครับตัวน,นี้คือสตาร์ทปกติแบบไม่ต้องดึงโชคนะครับไม่ต้องดึงโชคเลยครับ<ม>พี่เปิดเปิดน้ำมันนีกสักหน่อย<ม>ได้นะ<ม>ละลงปกติละก็จะเหมือนตรงนี้ก็จะเหมือนพวกเฟพวกเฟ็บรามาหรือพวกพวกเอ็นถ้าโดนดี ถ้าจูนได้โออากาศหรือน้ํามันมันผสมผสมพอดีอะนะเราก็จะไม่ต้องดึงโชกสังเกตไหมถ้าเราจูนปรับอากาศอ่าครับมาสตาร์ทสตาร์ทไม่ต้องดึงโชกไม่ต้องดึงโชกไม่ต้องดึงโชกการจูนก็คือก็คือตอนนี้สตาร์ทไม่ต้องดึงโชกทาไมดับ อันนี้นะครับสําหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็คือพอดีมีมีคนเข้ามาคอมเมนต์นะครับบอกว่าในถ้าเกิดว่าประกอบแล้วก็เทสให้ดูด้วยนะครับก็คืออันนี้นะครับผมได้ทําการเทสททาการประกอบให้แล้วนะครับก็คืออันเนี้ยนี่นะครับแค่เปลี่ยนแค่ลูกเล่งสุญญากาศนะครับอันนี้ก็คือหายแล้วนะครับ ก็คือเปลี่ยนแค่ลูกเร่งสุญญากาศนะครับแล้วก็ล้างขบูแค่นั้นนะครับแล้วก็ทําการเข้าประกอบเข้าไปนะครับแล้วก็ถ้าจะให้ดีก็จูนใหม่นะครับคืออันนี้ผมเปิดอากาศแค่รอบครึ่งนะครับรอบครึ่งนะครับรอบครึ่งแล้วก็ปรับหาเอานะครับรถแต่ละคันจะไม่เหมือนกันนะครับขบูนะครับอาจจะรอบหนึ่งหรืออาจจะไม่ถึงหนึ่งรอบหรืออาจจะสองรอบนะครับก็แล้วแต่คันนะครับแต่อันนี้ผมเปิดแค่รอบครึ่งนะครับ ก็ลองดูครับผมถ้าไม่หายก็เป็นกับตัวอื่นนะครับก็มันจะมีพวกไดอะแฟมก็มีนะครับไดอะแฟมก็มีส่วนนะครับก็คือแต่ตอนนี้ก็คือไดอะแฟรมเขาก็ใกล้จะเสียละนะครับแต่ว่ามันไม่มีผลมากเท่ากับลูกเร่งนะครับขาดนะครับนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้ผมด้วยนะครับ โอคครับขอบคุณครับสำหรับทีนี้มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ